แพท ณปภาโผล่เคลื่อนไหวกลางไอจีพีชานนท์หลังประกาศโสดฟ้าผ่า ส่อวุ่นวายหนักเมื่อทางด้านสาวแพท ณปภาโผล่เคลื่อนไหวกลางไอจีของพีชานนท์แฟนหนุ่มหลังประกาศโสดกลางรายการฟ้าผ่า ทำเอาร้อนระอุในโลกออนไลน์เมื่อแพท ณปภาเจอดราม่าไม่ให้พีชานนท์เช็คโทรศัพท์พร้อมบอกว่าหากคนจะไปก็จะต้องไปอยู่ดีทำเอาชาวเน็ตดราม่าแพท ณปภาและพีชานนท์เสียงแตกเป็นสองฝ่ายมีทั้งฝ่ายที่เข้าใจแพท ณปภาและฝ่ายที่เห็นใจพีชานนท์พร้อมกับบอกให้ออกมาจากจุดนั้นและก่อนหน้านี้ทางด้านสาวแพท ณปภาประกาศโสดกลางรายการหลังมีดราม่าพีขอเช็คโทรศัพท์โดยในรายการแชร์ข่าวสาวสตรองแพท ณปภาได้กล่าวว่าสรุปให้เลยตอนนี้โสดไม่ต้องอ่านข่าวอะไรเลยเก่าหมดล่าสุดคือโสดทำเอาทางด้านปุ้ยพิมลวันนั่งกุมขมับกลางรายการเมื่อเข้าไปส่องความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมของพีชานนท์แฟนหนุ่มรุ่นน้องของแพท ณปภาได้ออกมาโพสต์รูปภาพพร้อมแท็กสถานที่โรงแรมราชาบุระซึ่งทางด้านสาวแพท ณปภาก็เข้ามากดไลค์รูปดังกล่าวด้วย